สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้นจะมาแบ่งปันในเรื่องของการตั้งค่าส่วนตัวในระบบ iamsystem นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราไปที่ Google Chrome กันนะคะ แล้วก็เลือกแท็บใหม่นะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์นะคะคำว่า I S W E B G R O U P dot com นะคะ หรือว่า iswebgroup นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินทางไปที่หน้าจอนี้กันนะคะ พอขึ้นหน้าจอนี้นะคะ สังเกตเลยว่าเขาจะให้เราใส่ user กับ password นะคะ user ไอ ดี ก็คือตัวที่เรานะคะ ได้รับจากทางคนที่แนะนำเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ใส่ข้อมูลลงไปเลยนะคะว่า ไอ ดี ของเราคืออะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ใส่ password นะคะ ตุง พอใส่เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้มีการตั้งค่าอะไรใดๆนะคะ จะเป็นการเข้าระบบแบบ ที่เรียกได้ว่าไปพร้อมๆกันนะคะ เป็น ไอ ดี ใหม่นะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปที่ขีดสาม อันนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าเมนูหลัก วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการตั้งค่าข้อมูลส่วนตัว เราก็กดเข้าไปที่ตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวเลยค่ะ สังเกตไหมคะ ก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกรายละเอียดกัน เราก็กรอกรายละเอียดตามที่เขาถามเลยค่ะ อ่า ใส่ข้อมูลลงไปนะคะ อ่า ใส่ข้อมูลกันลงไปเลยนะคะ ใส่ข้อมูลอีเมลนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราใส่อีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาที่ภาพสมาชิกนะคะ ภาพสมาชิกค่ะ เราไปที่รูปไอคอนรูปภาพนะคะ กดเข้าไปที่ไอคอนรูปภาพนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่เลือกไฟล์ค่ะ หลังจากที่เลือกไฟล์ก็กดไปที่เลือกแกลเลอรี่นะคะ ก็จะขึ้นเป็นอัลบั้มในมือถือของเรานะคะ แล้วเราก็เลือกรูปที่คิดว่าดูดีที่สุดนะคะ ดิฉันขออนุญาตเลือก รูปนี้นะคะ แล้วก็กดถูกค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นรูปของเราขึ้นมา แล้วเราก็อัปโหลดรูปขึ้นไปนะคะ อาจเป็นว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ไลน์ ไอ ดี นะคะ วิธีการที่จะไปเอา ไลน์ ไอ ดี นะคะ ให้คุณกลับไปที่ ไลน์ ก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าหลักค่ะ พอไปที่หน้าหลักนะคะ ก็จะเจอฟันเฟืองมุมขวาบนนะคะ ให้กดไปเลยนะคะ ไปเลือกที่โปรไฟล์ค่ะ พอเลือกที่โปรไฟล์เสร็จเราจะเห็นที่เขียนว่า ไลน์ ไอ ดี นะคะ ให้เราจดเอาไว้เลยนะคะว่า ไลน์ ไอ ดี ของเราคืออะไร เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาที่หน้า Google Chrome เหมือนเดิมนะคะ และเราก็พิมพ์ตามที่เราจดนะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ถ้าบันทึกเป็นตัวใหญ่ต้องพิมพ์ตัวใหญ่นะคะ ถ้าบันทึกเป็นตัวเล็กต้องเป็นตัวเล็กนะคะ อ่า ของต้นก็จะเป็น T O N ตัวเล็กนะคะ underscore แล้วก็ เอส เอ็ม อี นะคะ อ่า ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนก็สามารถพิมพ์ตามได้นะคะ ไลน์เป็นเพื่อนกันได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะไปหาแฟนเพจ ไอ ดี จะมีสองแบบนะคะ ก็คือโปรไฟล์ของเรานะคะ ก็ให้ไปที่ Facebook ของเราค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่เพิ่มลง สตอรี่ค่ะ จะมีจุดไข่ปลาสามจุดนะคะ กดไปเลย อ่ะ ก็จะเห็นลิงก์โปรไฟล์ของคุณนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ ให้คุณกดคัดลอกลิงก์ค่ะ เสร็จแล้วก็กลับไปที่ Google Chrome เหมือนเดิมนะคะ และเราก็วางไปเลยนะคะ วางคัดลอกลิงก์เมื่อสักครู่นี้วาง คุณจะสังเกตเห็นไหมคะว่าลิงก์มันจะยาวมากๆเลย เราก็แค่ลบนะคะ ตรง backslash ตัวสุดท้ายนะคะ ลบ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 นะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นลิงก์ Facebook ของเรานะคะ ที่เป็นโปรไฟล์ ทีนี้มีคนสงสัยว่าถ้าเป็นแฟนเพจล่ะ จะหา ไอ ดี ไลน์ ของแฟนเพจตรงไหน ไอ ดี แฟนเพจตรงไหนนะคะ ก็กลับไปที่เดิมค่ะ Facebook ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าหลักค่ะ มาที่ขีดสามขีดด้านบนนะคะ อ่า แล้วก็ไปที่เพจของคุณ แล้วคุณก็เลือกเพจที่คุณต้องการจะเอาขึ้นที่นามบัตรนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นแล้ว อ่า แล้วเราก็เลื่อนค่ะ เลื่อนไปที่เพิ่มเติม เพิ่มเติมเลื่อนขึ้นค่ะ คัดลอกลิงก์ไปยังเพจนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์แล้ว แล้วก็ตกลงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็กลับไปที่ Google Chrome นะคะ และเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ วาง แล้วเราก็ลบ backslash ตัวสุดท้ายออกค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ไอ ดี ของแฟนเพจนะคะ หรือว่า ไอ ดี โปรไฟล์ของเรานะคะ ใช้วิธีการเหมือนกันนะคะ
เราก็มาบันทึกข้อมูลที่อยู่ค่ะ อ่า อันนี้ที่อยู่นะคะ ตำบล อ่า ใส่ไปก่อนเนาะ อำเภอเมือง นครปฐม เรียบร้อย ประเทศไทย ทีนี้เราก็ใส่ชื่อธนาคารที่เราต้องการที่จะรับเงินนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อธนาคารได้เลยนะคะ หมายเลขบัญชีนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตึ๊ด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  เสร็จแล้วค่ะ ชื่อบัญชีใส่ให้เรียบร้อยนะคะ เลขที่บัญชีนะคะ อ่า เลขที่บัญชีเราก็ใส่ไปนะคะ อ่า ตึ้งตึ้ง อธิบายธุรกิจนั้นก็คือหมายถึงธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ อธิบายเป็นประเภทธุรกิจของเราอะค่ะ เช่น เป็นการให้บริการทางด้านสื่อ online นะคะ หรือว่าจำหน่าย อย่างของต้นก็จะเป็นในเรื่องของการจำหน่ายแพลตฟอร์มเว็บไซต์นะคะ เราก็จะใส่ข้อมูลว่าเป็นนายหน้า รับปรึกษา รับปรึกษาธุรกิจ online และการทำสื่อโซเชียลนะคะ มีเดียต่างๆ โอเค ชื่อธุรกิจ นายหน้า ขาย เว็บไซต์ ภาพโปรโมทธุรกิจนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะมาสอนทำที่หลังนะคะ ถ้าใครมีลิงก์เว็บไซต์ใส่ไปค่ะ มีลิงก์ YouTube นะคะ ลิงก์ YouTube นะคะ ก็เข้าไปที่ YouTube ของเรานะคะ เวลาเราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube อะค่ะ มันจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีตัวที่เป็นด้านมุมด้านบนสุดเลยขวามือ จะมีเป็นรูปกล้องแล้วก็จะเป็นรูปหน้าเรานะคะ รูปหน้าเราก็คือเกิดจากการที่เราสมัครใช้ Gmail เนาะ ใครตอนนี้นะคะที่ยังไม่ได้สมัคร Gmail แนะนำให้สมัคร Gmail ไว้นะคะ แล้วคุณก็จะสามารถสร้างช่อง YouTube ได้เลยทันทีนะคะ เราก็เข้าไปที่หน้าช่องของเราเนาะ แล้วก็จะขึ้นเป็นช่องของคุณนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เราก็มาดูว่าเราอยากจะ โปรโมท สมมุติว่าเป็นคลิปนี้ค่ะ ให้คุณกดแชร์ตรงนี้นะคะ คัดลอกลิงก์ค่ะ เสร็จแล้วนะ ก็มาที่ Google Chrome เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะ เราก็มาที่ ตรงหัวข้อลิงก์ YouTube เราก็วาง ที่เรา Copy มาเมื่อตะกี้นี้นะคะ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะคะ ส่วนอันอื่นๆ เช่น Google Map ช่องทางการติดต่อวันที่สมัครตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณสามารถเอามาลงที่หลังได้นะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็บันทึกข้อมูลค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวนะคะ ทีนี้ไอการตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวเนี่ยจะทำให้เรามีนามบัตรทันทีเลยหนึ่งนามบัตรนะคะ เป็นนามบัตรดิจิตอลที่ทำโดยระบบ iamsystem นะคะ เป็นระบบนามบัตรที่เราสามารถไปแชร์หรือว่าแนะนำตัว ก็คือ หนึ่ง คลิกรู้จักตัวตนคุณบนโลกโซเชียลทุกช่องทางนะคะ แนะนำนะคะให้คุณออกไปก่อนเนาะ ออกไปจากระบบก่อน แล้วคุณก็ล็อกอินใหม่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ล็อกอิน ใหม่นะคะ เข้าสู่ระบบ ปุ้ง เห็นภาพไหมคะ นี่เป็นไงภาพที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ข้อมูลที่เราบันทึกข้อมูลเมื่อสักครู่นี้มาแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ